คนที่ตามหาความฝันถนนทุกสายต่างมุ่งไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าอยากสร้างฝันให้เป็นจริง เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงวันนี้วันที่ 11 มีนาคม 2566 กับสภาพอากาศเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้ว ช่วงกลางเว็นอากาศก็สิร้อน แต่ตอนกลางคืนอากาศก็สิเย็นลงจักหน่อย อากาศหนาวๆร้อนๆก็รักษาสุขภาพกัน เส้นทางแห่งความฝันถนนทุกสายคนที่อยากเป็นศิลปินต่างมุ่งหน้าสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง การเป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ยากบ่ง่ายให้มีใจฮัก มีพรสวรรค์ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เขามาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่โดนเดือน2เดือน ก็เป็นที่หูจักของ FC ทั่วประเทศบ่ต้องมีหยังมากมายบ่ต้องผ่านเวทีประกวดเป็นศิลปินบ้านๆทางบอสโจยมนิลก็สามารถปั้นให้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้ล่าสุด เมื่อ 2-3 มื้อที่ผ่านมามีศิลปินอีกคนหนึ่งที่เป็นวัยรุ่น อายุ 16 ปี อยู่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ทักแชทมาสมัครกับบอสโจยมนิล ทางบอสโจเพิ่นก็ให้เทศเสียงเล่าถึงประวัติ ปรากฏว่าพ่อแม่แยกทางกันอยู่กับปู่กับย่ารับจ้างร้องเพลงทั่วไปแม้กระทั่ง ไปล่ำขอเขาก็เคยไปมาแล้ว ศิลปินคนนี้ชื่อว่าน้องมนูนที่บอสโจยมนิลเปิดเผยในไลฟ์สดในคลิปหลายคลิปมาแล้ว คนนี้เพิ่นก็อยากตามความฝัน อยากเป็นศิลปิน อยากมีชื่อเสียง หาเงินหาทอง จุนเจือครอบครัวคือกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ตอนนี้การเข้าเส้นทางนี้ มันก็ง่ายขอให้มีความสามารถ มีพรสวรรค์ เสียงดีแน่ส่ำนี้ก็ขึ้นเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ก็อย่างว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำวงใหญ่ที่มีบุคลากร 200-300 คน นอกจากนั้นก็มีรถแห่หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 ที่รองรับงานจอบน้อยๆงานรถแห่กฐินผ้าป่าหรือแม้กระทั่งงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ ฉะนั้นการค้นหาศิลปินการมีศิลปินเข้ามาร่วมทีมก็จำเป็นกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าการสิมาเป็นศิลปินบ่แม่นว่าไผก็เป็นได้ มีพรสวรรค์ มีความสามารถ มีความมุมานะ ต้นทุนสังคมบ่ต้องสูง ขอให้ใจฮักและมีความกตัญญู ส่ำนี้บอสโจ ยมนิลก็ให้โอกาสแล้ว ฉะนั้นแล้วก็เห็นหลายๆ คน หลายๆ ศิลปินที่เป็นคนบ้านๆ อยากมาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สมหวังแหน่บ่สมหวังแหน่เป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา และโอกาสของไผของมัน ถ้าถามว่าคนที่อยากเกิด อยากขึ้นเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีหลายบ่ ก็น่าจะหลายพี่น้อง การสิได้มาอยู่กับบอสโจ ยมนิลก็ดวงต้องสมพงษ์กันอย่างน้องอุ๋งอิ๋ง แต่มันก็คุ้ม เพิ่นก็มีทีมงานสร้าง ทีมงานฝึกสอน พัฒนากันเป็นระบบ โดยบุคลากรรุ่นอาวุโสของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งมีอยู่เต็มวงช่วงนี้ การได้ก้าวเข้ามาอยู่กับบอสโจ ยมนิลก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว 50% อีก 50% ก็ขึ้นอยู่กับการที่พิสูจน์ตัวเอง ว่าสิสร้างความสุขให้แฟนๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ส่ำใด ก็จับตาเบิ่งว่าคนรุ่นใหม่อย่างมนูน คนสกลนครที่สิเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่าสิเป็นที่แน่นอนแล้ว สิพิสูจน์ตัวเองจนประสบความสำเร็จอย่างน้องอุ๋งอิ๋งบ่ ก็น่าติดตาม และให้กำลังใจกันต่อไป ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ